ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับวงการฟุตบอล คนกลุ่มนี้บอกว่าชอบมากดังนั้น ตั้งศาสนาให้เขาเลยก็แล้วกัน
เออ
อืมอืม
ตั้งศาสนาให้นักฟุตบอล
ตั้งศาสนาให้นักฟุตบอลแล้วบอกว่านักฟุตบอลท่านเนี่ยคือพระเจ้าของศาสนาเรา ดังนั้นใครอยากเข้าศาสนาเราก็ต้องนับถือพระเจ้าองค์นี้เลย
โอ้โห น่าสนใจ
อ่าว่าศาสนาเนี่ยสร้างมาเพื่อดิเอโกมาราโดน่าและถ้าหากเราเนี่ยอยากเข้าไปนับถือศาสนาเขาต้องผ่านวิธีอะไร เพราะว่าคริสต์นู่นนี่ก็ต้องมี
มีเบปติสล้าง
จุ่มน้ำลง
อืม
บาป
ไปน้ำใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม
นะฮะคุณอยากเข้ามาใช่ไหม
อืม
อืม
จะมีการจำลองสนามฟุตบอล
อืม
บาทหลวงอยู่ตรงโก และจะมีการโยนลูกฟุตบอลให้คุณ
อืม
คุณต้องทำท่า hand of God ครับ
โอ
โอ้โ
้
คุณต้องขึ้นไปปัดปุ๊บให้ลูกฟุตบอลผ่านบาทหลวงไปด้วย
ห
โห
คุณถึงจะสามารถเข้าสู่ศาสนานี้ได้
นึกภาพประตูฟุตบอลคนนั้นอยากเข้าลัทธิบ้าง
โหยากเหมือนกันนะ อืม
เห็นไหม
บาทหลวงนี้เป็นแบบผู้รักษาประตูที่เหนียวไม่ได้นะเพราะจะไม่มีใครเข้าหน้าที่ได้
ใช่ใช่ กลัวไม่
บาทหลวงต้องห้ามไปเวเก่งอ่ะต้องแบบว่า
ใช่อย่า
เอ้ยเอ้ยล้มเอ้ย
เออ ใช่แล้วแล้วไม่ใช่เตะ คุณต้องทำท่า hand of God ครับ
เออเออ
อืมอืมอืม
มันคือหัตถ์ของพระเจ้า
อืม
ท่าเนี้ย เพื่อนๆครับนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์นะครับ หากใครอยากจะรู้ว่าเรื่องลัทธินะฮะมันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้on air แล้ว แล้วบอกไว้เลยว่า อี พี นี้มีแขกรับเชิญด้วยครับ รีบไปดูกันเลยที่ช่อง YouTube Netflix Thailand ครับ เดี๋ยวตั้งจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ pin ไว้บนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย